ถ้าจะกล่าวถึงฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด ชื่อของ Irin Warnoss น่าจะเป็นหนึ่งในฆาตกรหญิงสุดโหดของอเมริกา อะไรที่ทำให้เธอกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ Irin Warnoss เธอมีชื่อเดิมว่า ไอรีน คาร์ล พิตแมน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่โรเชสเตอร์ รัฐมิชิแกน ไอรีนมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าคีธ อายุห่างจากไอรีนเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ไอรีนเธอเกิดในครอบครัวชนชั้นล่าง ต้องหาเช้ากินค่ำ เธอมีความใฝ่ฝันที่อนาคตอันสดใส แต่ดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอนั้นจะไม่ค่อยเข้าใจเธอเอาซะเลย เนื่องจากพ่อแม่ของไอรีนนั้นแต่งงานกันตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี และหย่าร้างกันหลังจากที่ไอรีนเกิดได้เพียงสองเดือนเท่านั้น โดยพ่อของไอรีนคือลีโอเดลพิตแมน พ่อของเธอเข้าออกโรงพยาบาลจิตเวชอยู่หลายครั้ง เนื่องจากเขาชอบมีพฤติกรรมแปลกประหลาด และรอบชอบล่วงละเมิดทางเพศเด็กวัยเยาว์ รวมถึงพ่อของเธอต้องหาคดีข่มขืนและฆ่าเด็กวัยสิบขวบอีกด้วย ส่วนแม่ของเธอคือนางไดแอนวอร์นอส นางได้ยกไอรีนกับพี่ชายไว้ให้เป็นบุตรบุญธรรมของคุณตากับคุณยาย คือลอรี่และบิตาวูนอส โดยไม่ได้เปิดเผยสถานะที่แท้จริงของเด็กทั้งสอง เพื่อให้เด็กเข้าใจว่าตาและยายแท้ๆของพวกเขา คือพ่อกับแม่ไปโดยปริยาย หลังจากที่ได้รับเด็กๆมาเลี้ยงแล้ว เพื่อความแนบเนียนในการสวมบทบาทความเป็นพ่อและแม่ พวกเขาจึงเปลี่ยนนามสกุลให้กับวอลลิน จากพิตแมนเป็นวอร์นอส หากแต่ว่าบทบาทนี้อาจไม่เหมาะสมกับพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาปฏิบัติกับไอรีนนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้เป็นพ่อกับแม่ควรกระทำ เขาทำเหมือนกับไอรีนเป็นเครื่องระบายอารมณ์ เขาทำทารุณกับไอรีนอย่างสุดแสนสาหัส ทั้งทางเพศ ทางร่างกาย เช่น เฆี่ยนตีด้วยหัวเข็มขัด บนก้นที่เปลือยเปล่าบนเตียงจนเลือดไหลเป็นทางอยู่บ่อยๆ เมื่อหนำใจผู้เป็นพ่อบุญธรรมแล้ว เขาก็ลงไปจิบไวน์อย่างมีความสุขสบายใจ ส่วนผู้เป็นแม่บุญธรรมนั้น ก็นอนอยู่บนเตียงอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยไม่มีการห้ามปรามใดๆเลย ส่วนด้านไอรีน นอกจากจะบอบช้ำไปทั่วร่างกายและจิตใจแล้ว เธอต้องทนลุกมาทำความสะอาดคราบเลือดบนเตียง คราบสกปรกต่างๆ ที่ผู้อ้างตัวว่าเป็นพ่อกระทำกับเธอ เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง เมื่อตากับยายได้บอกความจริงกับเขาว่า พวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ของไอรีนอย่างที่เธอเข้าใจมาตลอด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของไอรีนก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอเริ่มเดินเข้าไปด้านมืดอย่างไม่อย่างเต็มตัว ไม่เรียนไม่เป็นมิตรกับใคร เธอเริ่มหันมาลักเล็กขโมยน้อยไปทั่ว เมื่อฝันที่เธอนั้นไม่อาจบรรลุเป้าหมายได้ด้วยตนเอง ไอรีนจึงต้องการใครสักคนที่จะพาเธอเข้าไปสู่ชีวิตใหม่ สู่โลกใหม่ หากมันจะผิดก็คงจะเป็นวิธีการหาของเธอนั่นเอง เธอเริ่มเปิดหน้าอกให้ผู้ชายแปลกหน้าเหล่านั้นดู เธอยอมนอนกับผู้ชายที่มากหน้าหลายตา เมื่อเสร็จกิจจากผู้ชายนั้น เขาก็ไล่เธอลงจากรถเหมือนหมูเหมือนหมา และนั่นก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้เธอเริ่มเข้าสู่หนทางโสเภณีเริ่มขายตัวตามข้างทาง ในที่ลับตาคน ในรถตามตอกซอกซอยต่างๆ แม้แต่ตามรถทางรถไฟเธอก็ไม่หวั่น โดยเธอได้เริ่มขายบริการจากพวกเด็กหนุ่ม เพื่อแลกกับเศษเงิน เศษบุหรี่ เธอทำเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นความช่ำชองไปในที่สุด เธอพัฒนาด้านมืดของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จากทีละคน เป็นทีละหลายๆคน แม้แต่กับคีธพี่ชายแท้ๆของเธอก็เคยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมาแล้ว ในเวลาต่อมาเธอก็พลาดมีลูกคนแรกเป็นเด็กผู้ชาย แต่ด้วยความที่มีวุฒิภาวะของไอรีนนั้นต่ำอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น จึงมีผู้ใจดีมาอุปการะเลี้ยงดูลูกของเธอไป ซึ่งเธอเองก็รู้ตัวว่าเธอไม่สามารถเลี้ยงดูใครได้ เธอก็ยังเด็กเกินไปที่จะดูแลรับผิดชอบของชีวิตใคร และในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยายของไอรีนก็เสียชีวิตลงด้วยโรคตับแข็ง และในอีก ห้า ปีต่อมา ตาลอรี่ก็ฆ่าตัวตาย เพราะตรวจพบว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็ง ตาลอรี่ฆ่าตัวตายด้วยการปล่อยควันไอเสียเข้าไปในรถจนตัวเองขาดอากาศหายใจ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คีธพี่ชายของไอรีนก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดลม จากไปด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง ไอรีนถูกผู้ชายกระทำย่ำยีมาทั้งชีวิต เธอเริ่มออกจากบ้านโดยยังคงยึดอาชีพโสเภณีจำเดิม และยังค้นหาชีวิตที่เป็นอิสระ โดยเธอได้เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข ไอ เก้าสิบห้า มุ่งหน้าสู่รัฐฟลอริดา เพื่อโบกรถหาเงินประทังชีวิตของเธอต่อไป จนรถของเศรษฐีแก่เลวิสเพลขับผ่านมาเห็นไอรีน เขาตกหลุมรักไอรีนอย่างจัง จนทั้งคู่ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันในที่สุดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แต่ทั้งคู่ก็แต่งงานกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่นานก็ต้องหย่าร้างกันไป เพราะต่างคนต่างทนด้านมืดของกันและกันไม่ไหว ทำให้ไอรีนต้องกลับมาอยู่ข้างถนนอีกครั้ง จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไอรีนหญิงสาวที่ชอบซ่อนตัวอยู่ภายใต้เสื้อผ้าราคาถูก เดินโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางความมืดในรัฐฟลอริดา ในคืนอันเงียบเหงาของเธอ เธอเดินเข้าไปในบาร์เกย์ชื่อดังแถบหาดโทนา และเป็นวันที่ใครสักคนได้เข้ามาในชีวิตของเธอ เธอพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าทาเรียมัว สาวน้อยในวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่กำลังถูกพ่อแม่ส่งตัวไปอยู่กับญาติ เธอเริ่มมีพฤติกรรมที่ชอบเพศเดียวกัน โดยมีสาเหตุมาจาก เธอถูกกระทำย่ำยีจากผู้ชายมาทั้งชีวิต เป็นที่รองรับอารมณ์ของผู้ชาย บางคนก็แค่สนองตัณหาความใคร่ของตัวเอง แต่บางคนก็ลงไม้ลงมือกับเธอจนบอบช้ำ ด้วยเหตุผลนี้คงจะเพียงพอที่ทำให้หัวใจของผู้หญิงสักคนไม่คิดอยากจะรักผู้ชายอีกต่อไป ไอรินตกหลุมรักกับทาเลียตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเจอ ศพที่หนึ่ง ริชาร์ด เมาลี่ ริชาร์ด เมาลี่ ชายวัยกลางคนเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ในเมืองเคลียร์วอเตอร์รัฐฟลอริดาวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ไว้หนวดใส่แว่น โดยมีงานอดิเรกคือ ดื่ม สูบกัญชา พร้อมกับดูหนังโป๊อย่างชิลๆ โดยในวันนี้เขาปิดร้านเพื่อออกไปหาอะไรคลายเครียดจากหนี้สิน ที่ท่วมตัวมากกว่าแสนเหรียญ โดยไปกับรถคู่ใจของเขาคาดิแลกรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขณะเดียวกันไอรีนก็กำลังมองหาลูกค้าที่มีอายุมาก เพื่อที่เธอจะสามารถควบคุมเกมได้ง่าย มันช่างประจวบเหมาะจริงๆ เมื่อไอรีนได้พบกับริชาร์ด ทั้งคู่ก็พากันไปในสถานที่ซึ่งเป็นป่าทึบ เป็นสถานที่พร้อม ราคาถูกใจ ทั้งคู่ก็ไม่รีรอที่จะเริ่มข้อตกลงกันในทันที ด้วยไอรีนอยากเสร็จภารกิจไวๆ เธอจึงรีบทำตามที่ริชาร์ดต้องการ ริชาร์ดค่อยๆเสพสมบนเรือนร่างของไอรีนอย่างช้าๆ เพื่อที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากที่สุด แต่ทันใดทันดีนั้น สิ่งที่ทำให้การขายบริการธรรมดาต้องเปลี่ยนไป เมื่อเงินของไอรีนม้วนก้อนโตนั้นที่อยู่กับชุดชั้นในดันหล่นลงมา ทำให้ริชาร์ดได้เห็นเงินก้อนนั้น และทำให้ไอรีนคิดว่าริชาร์ดกำลังจะมาปล้นเธอ เธอจึงตัดสินใจคว้าปืน ยิงริชาร์ดไปสองนัด ทำให้ริชาร์ดสิ้นใจตายในทันที หลังจากนั้นไอรีนก็ได้นำร่างของริชาร์ดไปซ่อนไว้ที่หลังพุ่มไม้พร้อมกับหยิบพรมแดงเอามาปิดไว้ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ชายวัยรุ่นสองคนได้เดินตามถนนสายใกล้เคียงกับถนนอินเตอร์สเตทในเขตเมืองโวลูเซียคันทรีเพื่อเก็บขยะบำเพ็ญประโยชน์ แต่กลับต้องเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดคือพวกเขาได้เปิดพรมแดงที่เจอกับเรือนร่างของริชาร์ดที่อืดจนแทบจะระเบิด จากการชันสูตรศพชี้ว่าริชาร์ดมอลลี่ถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองสามนัด ศพที่สอง เดวิดสเปียร์ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการพบศพของเดวิดสเปียร์วัย สามสิบสี่ ปี ช่างควบคุมเครื่องมือกลหนัก ตายในสภาพไร้เสื้อผ้าในป่าเมืองไซตรัสคันทรี รัฐฟลอริดา ห่างจากเมืองแทมปาไปทางตอนเหนือประมาณ สี่สิบ ไมล์ เขาถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองถึงสามนัด ในที่เกิดเหตุพบถุงยางอนามัยใช้แล้วหนึ่งอันตกอยู่ข้างๆ และรถบรรทุกของเขา มีคนพบจอดทิ้งไว้ในถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เจ็ดสิบห้า และแผ่นป้ายทะเบียนก็หายไปอีกด้วย ศพที่สาม ชาวคาสเตตัน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีคนพบร่างไร้วิญญาณของชาวเคสตัน นักขี่ม้าผาดโผน ศพของเขาถูกพบทิ้งในทางหลวง ไอ เจ็ดสิบห้า เขาถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองสามนัด อยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ทราบว่ามีกระเป๋าเงิน แหวนนาฬิกา และรถคาดิแลกสีน้ำตาลของเขาหายไป โดยทายว่าคู่รักของไอรีนพบเห็นรถคาดิแลกเก่าๆจอดทิ้งไว้ที่บ้าน แต่พอตอนเช้ารถก็หายไป โดยนอกจากนี้เธอยังพบปืนสั้นอัตโนมัติจุดสี่ห้า ด้ามจับสีงาช้าง ทิ้งไว้อยู่บนโต๊ะ ต่อมาตำรวจสามารถระบุระบุได้ว่าเป็นของชาวสเตตัน ศพที่สี่ ปีเตอร์ซิม ต่อมามิถุนายนในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการพบเจอศพของปีเตอร์ซิม พ่อค้าขายอุปกรณ์ทางทะเลวัย หกสิบห้า ปี ที่บริเวณนอกเมืองบัสโกคันทรีไปทางตอนใต้ สามสิบ ไมล์ โดยสภาพเขาถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองถึงเก้านัดเลยทีเดียว ร่างกายเปลือยเปล่า เน่าเฟะ มีทรัพย์สินเสียหายไปหลายรายการ อาทิกล้องถ่ายรูปเบ็ดตกปลา เครื่องมือช่าง พระคัมภีร์ รวมถึงรถซาเบิร์สสีน้ำเงินด้วย ถึงเวลานี้ทาเลียเริ่มรู้สึกประหลาดใจแล้วว่า เนื่องจากเริ่มเห็นสิ่งของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนวางอยู่บนโต๊ะบ่อยมากขึ้น โดยบ่ายที่สุดแสนได้ ในเวลาเดียวกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อสืบหาฆาตกรในต่อเนื่อง ที่ได้สร้างคดีไปทั่วบ้านทั่วเมือง โดยได้มีนักสเก็ตภาพเหมือนกับฝีมือดีมาวางภาพบุคคลที่ต้องสงสัยตามคำบอกเล่าของพยาน หลังจากนั้นภาพเสมือนภาพถ่ายของฆาตกรก็ได้ถูกกระจายออกไปทั่วทุกรัฐ ยูจินทรอย เบอร์เรล ในปีเดียวกันได้มีการพบศพชายขับรถบรรทุกอายุ ห้าสิบห้า ปี สภาพศพเปลือยเปล่าถูกยิงสองนัด และถูกปกคลุมด้วยใบเฟิร์น จากการตรวจสอบพบว่าเงินหาย <coughs> เงินหายไป สามร้อยสิบ เหรียญ ศพที่หก ดิกฮัมฟรีย์ ในวันที่ สิบสอง กันยายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดิกฮัมฟรีย์ หนุ่มใหญ่อดีตนายตำรวจ วัย ห้าสิบสี่ ปี ถูกพบกลายเป็นศพเน่าเปื่อย ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสอง ฝังตามร่างกายถึงหกนัด และทะลุข้อมืออีกหนึ่งนัด ในเวลานั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ทาเลียถูกโรงแรมเลิกจ้าง ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลว่างงาน เธอรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายอย่างมากๆ เธอทำได้เพียงแค่นั่งดูรายการทีวีเท่านั้น เธอจึงหยิบรีโมททีวีเปลี่ยนช่องไปมา พบกับรายการทีวีแล้วทีวีเล่า จนในที่สุดเธอต้องมาสะดุดสะดุ้งกับข่าวข่าวหนึ่งที่จ้องทีวีเอาอย่างจัง เสียงนักข่าวที่ประโคมข่าวถึงกับภาพอดีตนายตำรวจถูกฆ่าตาย โดยรถ โอสเมอร์บิลสีน้ำเงินของอดีตนายตำรวจผู้โชคร้ายนี้ได้หายไปเช่นกัน จากภาพในทีวีในวันนั้นช่างเหมือนภาพรถในความทรงจำของทาเลียมากเสีย จนเธอกลับตกใจและเริ่มคิดว่าเคยพบเจอรถคันนี้ที่ไหน จนเธอแน่ใจว่ามันเป็นรถของไอรีนที่ใช้อยู่นั่นเอง ทาเลียได้เห็นภาพสเก็ตเธอต้องร้องกรีดออกมาด้วยความตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนเพราะมันเหมือนภาพของไอรีนอย่างกับรูปถ่ายไอรีนเลย ทาเลียไม่รีรอที่จะคิดหาวิธีหนีจากไอรีนเธอกลัวอย่างที่สุด ภาพโซ่ตรวนต่างๆในความคิดของเธอนั้นเริ่มชัดเจนมากขึ้นทุกที ศพที่เจ็ด วอเตอร์จีโน อันโตนิโอ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้มีการพบศพร่างของตำรวจหนึ่ง วอเตอร์จีโน อันโตนิโอ สภาพนอนเปลือยเปล่าจมกองเลือด เขาถูกยิงด้วยปืนจุดสองสองสี่นัด ตรวจสอบพบว่ามีทรัพย์สินมีสินค้าหายไปหลายรายการ ในเวลาต่อมารถของเขาก็ถูกอยู่พบที่เมืองเบเวอร์คันทรีหลังจากที่ไอรีนกลับมาจากซื้อเบียร์ ทาเลียทิ้งแหวนเพชรไว้ที่หัวเตียง พร้อมกับหายตัวไปอย่างไม่ได้ล่ำลาไอรีนเลย เธอทำได้เพียงเสียใจแล้วก็ซื้อเบียร์ที่ เอ่อดื่มเบียร์ที่ซื้อมา ที่จะฉลองกับทาเลียนั้นอย่างบ้าคลั่ง และประชดชีวิตด้วยการพาผู้ชายที่พบในปาม่ามานอนที่บ้านอย่างไม่เลือกหน้าตลอดห้าคืนเต็ม แต่เมื่อไม่ได้ผลอะไรแล้ว เธอจึงออกจากบ้านไปและไปนอนที่หน้าบาร์เป็นประจำของเธอพร้อมกับรถสีเหลืองที่ดูไม่จืดเลยเลย แต่เป็นที่ทำให้เธอสบายใจที่สุดในเวลานี้ สุดท้ายจุดจบของฆาตกรต่อเนื่องก็ปิดฉากลงด้วยศพที่เจ็ดเป็นศพสุดท้ายเมื่อไอรีนถูกจับตัวในวันที่ แปด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และในเวลาต่อมาการพบตัวของทาเลีย เธออาศัยอยู่กับพี่สาวในเพนซิลเวเนีย โดยเธอให้การสารภาพกับตำรวจว่าไอรีนมักจะนำของที่ได้จากการฆาตกรรมมาให้เธออยู่บ่อยครั้ง แต่เธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย เธอจึงเธอจึงถูกกันตัวให้เป็นพยาน <coughs> ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตำรวจวางแผนใช้ทาเลียเป็นนกต่อ โดยให้เธอยืนคุยโทรศัพท์กับไอรีนในคุก พร้อมกับบันทึกเทปเพื่อไอรีนยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของทาเลีย และคำรับสารภาพของเธอนั่นเอง ด้วยความรักที่ไอรีนมีให้กับทาเลียจะไม่มีวันเสื่อมคลาย เธอติดกับดักที่ทาเลียไว้วางไว้อย่างง่ายดาย เขายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับทาเลีย พร้อมรับความผิดทั้งหมดไอรีนหรือโสเภณีทางหลวงที่ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายเจ็ดคน พร้อมกับคำรับสารภาพที่ได้บันทึกเทปไว้นั้นไอรีนที่คุยกับทางทาเลียทางโทรศัพท์นั่นเอง และแล้วเวลาสุดท้ายของ Irin Warnoss ก็มาถึง Irin Warnoss แต่งกายในชุดสีทราย เพื่อลดทอนภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่โหดเหี้ยมลง เธอนั่งฟังอย่างสงบ บางครั้งก็ยิ้มให้กับนักจิตวิทยาที่อธิบายผลวิเคราะห์สภาพจิตใจของเธอ บางครั้งก็เหลือบไปมองท่าทีของคณะลูกขุน ในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คดีของ Irin Warnoss เข้าสู่การพิจารณาคดีในศาลดีแลนรัฐฟลอริดา ทนายของจำเลยต่อสู้คดีด้วยการขอลดหย่อนผ่อนโทษ แต่อัยการของประจำรัฐท่านหนึ่งได้กล่าวให้เห็นสมควรว่าเธอสมควรจะรับโทษประหารชีวิตนั่นเอง เธอแสดงกิริยาหยาบคาย และเธอถูกขังในเรือนจำ สิบสอง ปี วอร์นอสในวัย สี่สิบหก ปี เป็นผู้หญิงคนที่สิบของสหรัฐอเมริกา และเป็นคนที่สองในรัฐฟลอริดาที่ถูกประหารชีวิต นับจากกฎหมายลงโทษประหารชีวิตขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมา แต่มีเหตุการณ์เล็กๆก่อนที่จะประหารคือ วอร์นอสได้รับอนุมัติเลือกวิธีประหารชีวิต โดยการฉีดยาแทนเก้าอี้ไฟฟ้าในวันที่ประหารไอรีน ไอรีนตะโกนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอขอบคุณ ข้าจะขึ้นสวรรค์แล้ว ขอให้พวกแกทั้งหลายจงลงนรก ไอรีนจบชีวิตลงเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันสอง ในเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า นาที ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับฆาตกรหญิงต่อเนื่องสุดโหดอีกคนหนึ่ง Irin Warnoss สำหรับผู้ที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ขอกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม